สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่านักวิชาการแนะก้าวไกล ถอยไปเป็นฝ่ายค้านมิฉะนั้นจะเป็นการสร้างประเพณีซ้ำๆในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไป เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายกมลตระกูลซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระ กมลได้โพสต์ Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาบอกว่าหลักการต้องมาก่อนนี่เป็นหัวข้อนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเนื้อหาที่บอกว่า พรรคก้าวไกล ยอมเป็นฝ่ายค้านสักหนึ่งสมัยจะดีสักกว่า เพราะว่ามีเสียงมากพอที่จะตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยต้องยืนยันในหลักการเพื่อเป็นการสร้างประเพณีว่าพรรคเสียงข้างมากจะต้องได้ตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานสภาผู้แทนราษฎร มิฉะนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นการสร้างประเพณีซ้ำๆสำหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อๆไปซึ่งก็จะมีปัญหาต่อรองเช่นนี้อีกทำให้ระบอบประชาธิปไตยถอยหลังเข้าคลองและไม่พัฒนา ต้นเหตุและพรรคที่ต้องรับผิดชอบในการสร้างประเพณีซ้ำๆและตระบัดสัตย์นี้คือพรรคไหนเนี่ยกมลบอกว่าย่อมจะต้องรู้กันดีนะครับว่าคือพรรคอะไร